สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ข้อยสิมีเรื่องมาบอกสู่เจ้าฟังข้อยรถล้ม รถล้มแบบบ่มีคู่กรณีจ้ะรถล้มเพราะว่าตำหมาจ้ะหมาอั่นมื้อนั้นไปเติมน้ำมันว่าสิไปอั่น กรีดยาง กำลังขี่รถไปคุยกันไปซื้อน้ำแข็งซื้อหยังร้านใดหมาหยอกกันแล่นตัดหน้าจ้ะ รถอั่นก็บ่เป็นหยังหลายดอกจ้ะ แต่มันก็เป็นหม่องบางโคนน่ะเป็นเลิกอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้บูมเอารถไปหน้าเขาเลยบ่ถ่ายให้เบิ่งแล้วหม่องก็เกี่ยวกระจกมันก็ มันก็ลอย <laughs> มันหมุนบ่ได้เบิ่งแผลข่อยจ้ะ ยางก็บ่ได้กรีด ยางได้กรีดสองมีด อันมือโปนี่เป็นโลของข่อยเด้อจ้ะอันนี้เป็นแผลนี่ ล้างถ้วยล้างซ่างก็บ่ได้จ้ะนี่ ดี เบิ่งดิล่ะ ดี ตามยามมื้อคืนจ้ะบูมเบรกอยู่นั่นอยู่บ่ทันเบรกบ่ทันจ้ะ อันนี้จ้ะ หัวเข่าข่อย ว่าฉันจังสิเห็นนี่จ้ะฝาดอยู่หัวเข่า หัวเข่าฉันจ้ะ ไอ้เบื้องหลายเดี๋ยวมัน เป็นตะขี้เดียด แต่ว่าแต่แผลอันนี้ก็มือ เนี่ยจ้ะ อันนี้ก็อันแผลอันนี้ก็ อันมือไปเอาอันนี้ล่ะแล้วบอกฮู้มาให้แม่ขายนี่ดิ ของหน้าบ้านมันปีนบ่ได้จ้ะทอยเสียดาบจ้ะ ฉันมันจะบาดแต่แผลบูมก็เจ็บหลายบูมเนี่ยฝ่ามือหมองเนี่ยเปิดเลย เห็นแต่แม่บอกเจ้าของหมามาเบิ่งแต่เพิ่นมาเบิ่งบ่เบิ่งก็บ่รู้จักคือกัน หยอกกันแหม นี่ อันนี้เบิ่งขาอันนี้ข้างหลังอีกอันมื้อนั้นยอดโกดจ้ะชีวิตฉันมีแต่บาดแต่แผล นี่ฝนตกตีห้าจ้ะ ยางหยอดโกดจ้ะ มื่นจ้ะ ใส่ก้อนหินจ้ะ ขาเป็นบาดจ้ะ สร้างหลายชีวิตมีแต่บาดแต่แผลเนาะ ขาไล่ทำทายจ้ะ ยาง ยางนะยางข่อยนะ กี่ได้สองถึงสามมีดก็บ่เต็มปูดได้จ้างเขาไปเก็บขายตอนเจ้าของไปเก็บบ่ได้ จ้างหมู่บูมบักเตยจ้างเขาสามร้อยจ้ะ ไปสี่ถุงได้เงินมาพัน อาจจะได้พันพันเจ็ดพันแปดที่ก็ให้บักเตยซะสามร้อย มันเงินกับเบิดช่วงนั้นว่าสิอั่น ว่าหันฝนตกสามสี่มื้อต่อกันบ่ได้ไปกรีดตกจังยามมื้อเว้นยามมื้อคืนตกดีก็จะได้ไปกรีดใหญ่กะ อันนั้น รถล้มจ้ะบ่ได้ไปซ้ำเดี๋ยวนี้พักอยู่ ของบูมเป็นอยู่ฝ่ามือฝ่ามือหม้องนี้เปิดอยู่ศอกอยู่ขาอยู่คอขามีเบิด เห็นแม่บอกว่าบอกเจ้าของหมามาเบิ่งอยู่แต่ก็เซยตุ้ยก็แล้วแต่แต่ว่าฉันนั่นรถล้มวันที่เอ็นที่ห้าแม่นบ่ วันที่สิบหกเลขออกอันทะเบียนข่อยมันสี่เจ็ดสี่ศูนย์สามเลขออกเลขเลขล่างออกเจ็ดห้าบ่เลขบนออกศูนย์สาม แต่ข่อยก็แฮงบ่ซื้อส่วนมากข่อยซื้อน่ะมันบ่ออก ตอนนั้นอยู่ชลบุรีกันบูมมันขับรถเหยียบงูเหลือมเลยมันออกอันมันเฮ็ดโอเสร็จมาสองทุ่ม บัดทีนี้ฉันก็เลยซื้อซื้อเจ็ดสี่ซื้อสี่ศูนย์สามก็บ่ออกจ้ะ งวดต่อไปบ่ซื้อออกสามตัวตรงสี่ศูนย์สามบัดทีนี้งวดนี้ เจ้าของบ่ซื้อ ปานมันบ่มีดวงทั้งบ่มีเงินนั่นแหละมีเงินอยู่หั่นติดตัวอยู่ร้อยกว่าบาท อันว่าขี้ยางกันหน่อยก็เลยบ่ซื้อซะผู้ถือมันแม่แม่ซื้อ อันศูนย์สามแม่ซื้อหกศูนย์สามพะนะ แม่ก็ได้อยู่หกพันจ้าร้อยหนึ่งแต่ฉันน่ะบ่ได้หยังจ้า มีแต่เจ็บตัวซื่อๆแล้วก็ยางก็บ่ได้กรีดก็รอเบิ่งอยู่ว่าบูมว่าคันไคแหน่บูมสิไปกรีดยางอยู่เดะว่าสิกรีดมือเดียวพะนะ โอ้ยฉันเงิดหลายมีแต่เรื่องแต่ราวเงินก็แฮ่งบ่มีว่าไปกรีดยางคักๆมื้อนั้น มันก็ฟ้าร้องฟ้านั่นเดะฉันก็ไปนะฉันสิไปกรีดยาง เพราะว่าฉันนั่นกรีดได้สามมีดหนึ่ง เทิงอันคิดฮอดซุมหมาหมู่นั่นล่ะหมู่อันอีโคลาอีหนูดีนะ บูมไปเก็บขี้ยางไปกับบักเตยข้อยบ่ได้ไปข้อยก็เอาหลานอยู่บ้าน เห็นมามันมาเฝ้าบูมอยู่ตั่ว ข้อยก็อยากไปหาหมาน้อยนำไปกรีดยางนำให้ล่ะบ่รอเบิ่งอาการก่อนพี่น้อง ถ้วยข้อยก็ล้างบ่ได้ ให้ย่าเลาล้างเอง ขาก็ตึงๆอยู่ มื้อนั้นมันสิไคแหน่ก็ไปรับหลานก็ไปอั่นตากฝนซะหัวเขาหัวเข่าข้อยก็อั่นเปื่อยเบิด ล่ะพี่น้อง ข้อยก็เลยมาเว้าสู่ฟังซื่อๆตึกไป ผมวันที่สิบห้าจะเก็บไปเบิ่งเจ้าของนั่นล่ะเจ็บญ้อนหมาจ้าเจ้าของหมาก็บ่เห็นมาเบิ่งมาหยังฉันก็บ่ได้อิหยังหลายดอกแต่ซังแต่ว่าอั่นกระจกฉันหลุดเท่านั้นล่ะอันกระเป๋าฉันก็ขาดเบิดกระเป๋าอันฉันพายข้างหม้องหั้นน่ะขาดเบิดจ้าอันกระเป๋าใส่เครื่องสำอางเครื่องอิหยังข้างในก็แก้วน้ำฉันจะบ่บุบแก้วเยติแหม งึดหลายถ้าไหลไปบักโดนมื้อนั้นเติมน้ำมันเต็มถังอันญ้อนอยากว่าอยากได้อั่น เดือนเกิดเจ้าของแม่สมัครอันสมาชิกไว้ว่าถ้าเดือนเกิดเขาสิให้น้ำขวดหนึ่งก็เลยไปเติมฝั่งพุ่นนั่นล่ะอันละได้น้ำขวดหนึ่งก็ลดลงซะ นั่นล่ะบ่ได้หยังหรอกจ้า มีแต่เจ็บกับเจ็บยางก็บ่ได้กรีดพี่น้องเอ้ย ข้อยงึดหลายมีแต่เรื่องแต่ราวเงินก็แฮ่งบ่มีอันขายขี้ยางมาได้พันห้าจ้าเดี๋ยวนี้ใช้ไปแล้วสิเหลือพันนั่น ว่าหันมื้อบางว่าหันว่าบูมก็มาเอาว่าอันจ้างบักเตยตัดอันต้นบักลิ้นฟ้าไว้นะอยู่นาว่ามันมันบ่เป็นหน่วยก็เลยบักเตยตัดซะร้อยหนึ่งซะก็เหลืออยู่พันเอ็ดพันสองอะยางทันได้กรีดพอมีอยู่พี่น้องเอ้ยก็บ่อยากเว้าประกันสังคมก็ทันได้จ่ายอยู่ ว่าสิกินงวดนี้ล่ะจ่ายประกันสังคมน่ะ เดือนหน้าก็เลยไปหาหมออีกเอ้ย งึดหลายฉัน เลขก็บ่ถูกเพราะว่าถือซื้อแล้วมันก็บ่มักบ่ออกดอกแค่นี้ข้อยบ่ซื้อออกดี สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมเด้อพี่น้องสวัสดีจ้า